สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของมนาทุกคนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามในช่อง YouTube ป้านาถมานานนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ที่ช่อง YouTube นี้จะเป็น เอฟ ซี รุ่นแรกๆของป้านาถเลยค่ะ รักกันเหนียวแน่นนะคะทุกคน ค่ะขอบคุณทุกคนที่รักป้านาถค่ะ นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ป้านาถได้อะไรมาเอากล่องออกไปนะคะ เหรียญ เหรียญเงิน เนี่ยค่ะ เหรียญแบบนี้นะคะป้านาถ อันนี้ป้านาถซื้อเข้ามานะคะคือคือเจอก็ซื้อเข้าด้วยความที่ ด้วยความที่เหรียญ สามร้อยกาญจนาน่ะป้านาถขายออกหมดแล้วของตัวเองไม่มีเก็บ ไม่มีเลยอะค่ะพอมาดูเหรียญกาญจนาอ้าวสามรอบไอ้สามสามร้อยเราหายไปไหนหมดเลยเนี่ยค่ะเหรียญสามร้อยกาญจนาป้านาถไม่มีเลยนะคะแต่เหรียญสามรอบน่ะมีเยอะมากด้วยความที่เหรียญสามรอบนะคะเอ่อเปอร์เซ็นต์เงินเขา สู้เหรียญนี้ไม่ได้ค่ะเหรียญนี้เปอร์เซ็นต์เงินเขาดีมากแล้วก็เป็นเหรียญ ค่อนข้างจะหายากนะคะเหรียญสามร้อยบาทกาญจนาเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายาก ค่ะ ส่วนสามรอบนี้จำนวนผลิตเขาเยอะทั้งหมดน่าจะหนึ่งล้านเหรียญนะคะเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกกาญจนา อ่ะเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกสามรอบ จำนวนผลิตถึง ถึงหนึ่งล้านเหรียญหลายคนจะเห็นใช่ไหมคะว่างาน เวลามีงานที่มีการแลกเหรียญนะคะงานของกรมงานของกระทรวงอะไรเงี้ยนะคะเขาจะมีเหรียญกาญจนากับเหรียญรัชดาตลอดเลยใช่ไหมคะเหรียญรัชดาที่เป็นเหรียญสิบบาทเล็กๆอะค่ะป้านาถมีไหมเนาะเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะเอาให้ดูพูดคุยแล้วถ้าไม่มีตัวอย่างให้เห็นแล้วเดี๋ยว อ่ะไม่มีจริงๆ อันนี้มีเหรียญอะไรอ่ะโอ้โหสลึงตะเยิน ค่ะ ไม่มีจริงๆด้วย เอาออกไปหมดแล้ว ค่ะเหรียญรัชดาคือเหรียญเงิน สิบบาทเล็กๆนะคะเท่าใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทเรานิดหน่อยค่ะเป็นเราจะได้เหรียญเงินนั้นว่าเป็นเหรียญเงินรัชดาจะคู่กับเหรียญสามรอบเนี่ยค่ะเขาจะอยู่คู่กันตลอดเลยเกือบทุก เกือบทุกงานที่มีมีการจำหน่ายให้แลกเหรียญทุกครั้งที่กรมเปิดให้แลกเหรียญจะมีรัชดากับ กาญจนานะคะกาญจนาก็คือครองราชย์ครบห้าสิบปีนะคะเหรียญกาญจนา แล้วก็ กาญจนาคือเหรียญนี้แล้วก็เหรียญสามรอบอันนี้คือสามรอบค่ะ ป้านาถพูดว่า เอาใหม่นะคะพูดป้านาถพูดใหม่ทุกครั้งที่มีงานกรมจะต้องมีเหรียญสามรอบและเหรียญรัชดาให้แลกค่ะเหรียญรัชดาคือเหรียญสิบบาทเล็กนะคะและเหรียญสามรอบก็คือเหรียญนี้ค่ะสามรอบพระชน พรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้า ค่ะ จากเมื่อก่อน ก็ลดลงไปเรื่อยเลยค่ะราคาแรกเคยซื้อสูงถึง เกือบ สองพัน บาทต่อเหรียญนะคะเกือบ สองพัน บาทแต่ปัจจุบันนี้นะคะราคาเงินเขาก็ ไล่ขึ้นมาให้ก็จะถึงแล้วล่ะค่ะก็จะไม่ไม่เข้าเนื้อแล้วราคาก็จะได้อยู่ ประมาณราคาซื้อแรกๆนะคะ ต่อมาเหรียญนี้ นะคะ อันนี้ที่รับเข้ามาใหม่ในวันนี้เอามาพูดถึงเฉพาะเหรียญนี้ก่อน อันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญกาญจนาเหรียญกาญจนาที่หลายคนจะเรียกว่าเหรียญช้างชนช้างนะคะเหรียญกาญจนาเหรียญช้างชนช้างบางคนเขาก็จะเรียกเรียกกันเยอะอะค่ะเหรียญนี้นะคะเหรียญกาญจนาปีสามเก้าก็มีเหรียญกาญจนาช้างชนช้างก็มีเหรียญจริงๆก็คือฉลองสิริราชสมบัติห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนี่ค่ะเขาเขียนไว้กาญจนาภิเษก เก้ามิถุนาสอง ห้าสามเก้านะคะประเทศไทยด้านหลังก็เนี่ยตาสัญลักษณ์ก็คือแบบนี้นะคะเขาจะเรียกว่าช้างชนช้างคือช้างเขาหันหน้าหากันนะเนาะ แล้วก็ด้านหน้านี่ค่ะพระพักตรงเหรียญเหรียญกาญจนาเนี่ยทุกคนจะชอบเพราะอะไรเขาหัวขึ้นก้อยขึ้นเหมือนกันอย่างเหรียญสิบบาทเนี่ยหัวขึ้นก้อยขึ้นเหรียญห้าบาทเหรียญยี่สิบบาทคนเข้าไปใส่กรอบทำทำจี้ทำอะไรเงี้ยเขาจะได้ได้ชอบตรงเนี้ยค่ะหัวก็ขึ้นก้อยก็ขึ้นเหมือนกัน ตรงกันนะคะขึ้นตามกันจะ ก็จะดีอ่ะจะง่ายต่อการที่ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเป็นจี้สร้อยเอยเป็นพวงกุญแจเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ทำกันนะเหรียญกาญจนาจะมีด้วยกันเงินนะคะเฉพาะเหรียญเงินอันนี้จะมีสามชนิดราคามีเอ่อ ร้อยห้าสิบสามร้อยและหกร้อยบาทค่ะ ด้วยความที่ป้านาถมีร้อยห้าสิบและหกร้อยป้านาถเลยหาสามร้อยมาใส่ให้ครบชุดนะคะเดี๋ยวป้านาถเอามาให้ดูเป็นชุดเนาะ อันนี้ก่อน สามร้อยอ่านี่ร้อยห้าสิบ เหมือนกันทุกอย่างค่ะข้อความเลยก็เขียนเหมือนกัน อันนี้จะเป็นชนิดราคาเนี่ยค่ะเขาจะเขียนไว้เลยเห็นไหมคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เหรียญนี้ก็คือ สามร้อยบาท นะคะก็จะจัดให้ครบเซตก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยและเนี่ยค่ะ เหรียญนี้ก็จะมาหกร้อยบาท เหรียญเหรียญเงินกาญจนาเป็นเหรียญที่ มีความพิเศษ กว่าเหรียญปีอื่นๆด้วยความที่ เนื้อเงินเขา บริสุทธิ์กว่าแล้วก็เหรียญเขาน้ำหนักเยอะกว่าเหรียญกาญจนา หกร้อยรู้สึกจะน้ำหนัก เดี๋ยวไปน่าลองชั่งดูนะ สามสิบกรัม ค่ะ จะมากกว่า วาระอื่นๆวาระอื่นๆเขาจะ ส่วนมากเลยที่เหรียญนั่นนะจะประมาณยี่สิบห้ากรัม เหรียญอื่นเขาจะเออขอเออยี่สิบห้ากับยี่สิบสองโดยประมาณ ยี่สิบห้ากับยี่สิบสองกรัมเหรียญเหรียญที่ระลึกทั่วๆไป ทุกวาระเลยนะคะจะมีสามสิบกรัมก็จะมี เนี่ยแหละค่ะกาญจนาแล้วก็มีอะไรนะ เอ่อ เหรียญเงิน เหรียญเงินสีอะค่ะ ยู เอ็น เนาะ พระทำถูกข้างไหมเนี่ยพระ เออถูก ค่ะเหรียญเงินสีคือเหรียญ ยู เอ็น นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็พร่องไปหน่อยหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าอย่างอย่างการชั่งอ่ะขาดขาดไปตรงจุดอ่ะก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา อ่ายี่สิบเก้า ห้าเก้า แล้วก็ป้านาจะให้ดูว่าเหรียญทั่วไปอย่างเงี้ยนะคะก็จะยี่สิบสองกรัมโดยประมาณ เนี่ยค่ะก็จะเกินนิดนึง ค่ะ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นเหรียญปกตินะคะเหรียญกาญจนาเหรียญนี้น่าจะหนักอยู่ที่หนึ่งบาทหนึ่งบาทก็คือสิบห้ากรัมเนาะ แล้วก็จะมาดูว่าเหรียญกาญจนาทั้งหมดเลยหนักกี่กรัม ใช่สิบห้านะขาดแค่เจ็ดกรัมขาดขาดทุกเหรียญแล้วก็อันนี้ก็จะเจ็ด เจ็ดกรัมกว่าแล้วก็จะชุดกาญจนาสามเหรียญของเขา น้ำหนักก็จะห้าห้าสิบเนาะ อ่าห้าสิบสองกรัมค่ะ รวมกันนะคะห้าห้าสิบ รวมกันทั้งสาม สามเหรียญนะคะสามชุดชุดหนึ่งเขามีสามเหรียญนะคะห้าสิบสองกรัมห้าสิบสองกรัมก็คูณ คูณราคาเงินปัจจุบันค่ะ เราต้องเราต้องดูราคาเงินนะนะคะว่าวันนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว แล้วก็คูณเอาเนี่ยค่ะ สมมุติถ้าราคาเงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทง่ายๆจำง่ายๆหนึ่งร้อยบาทก็ห้าพัน ใช่ไหมคะนั่นแหละประมาณนั้น นะคะอันนี้ห้าสิบสองกรัมอ่ะอันนี้ ยี่สิบสองค่ะโดยประมาณค่ะทั่วไปวาระทั่วไปเลยจะยี่สิบสองกรัมเนี่ยอย่างพวกนี้นะคะยี่สิบสองกรัม ขออภัยค่ะ น้ำหนักทั่วไปยี่สิบสองกรัมแต่กาญจนาเขาห้าสิบสองกรัมอันนี้คือ ยี่สิบสองกรัมและถ้าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งบาทก็จะสิบห้ากรัมโอ้เดี๋ยวดูอันนี้สิอันนี้ที่ป้านาซื้อมาห้าสิบกรัม ป้านาไม่ได้เอาออกจากถุงเนาะอาจจะมากกว่าหน่อย อ่าเห็นไหมหนักเป็นตั้งครึ่งกรัม ถุงค่ะ ห้าสิบหก ห้าสิบจุดหก เหรียญนะคะ ถ้าเราซื้อเหรียญเงินใช่ไหมคะเรารู้น้ำหนักอย่างนี้นะคะ ถ้าเรากลัวว่าจะไม่ใช่ กลัวว่าเหรียญนี้จะจะจะใช่หรือเปล่า อันดับแรกคือดูเนื้อนะคะ อันดับสองก็คือชั่งน้ำหนักนี่แหละค่ะ ดูเนื้อก่อน เนื้อว่าใช่เนื้อเงินแท้ไหม เนื้อโลหะที่ผลิตอ่ะเป็นเป็นเนื้อโลหะที่ของเขาถูกต้องไหม ถ้าใช่ถูกต้อง นะคะ ถ้าใช่เนื้อใช่แต่ดูอย่างอื่นว่าดูไม่แน่ใจอะไรเงี้ย ให้ชั่งน้ำหนัก น้ำน้ำหนักอ่ะส่วนมากทำกันไม่ค่อยได้ โลหะแต่ละโลหะหนักจะไม่เท่ากัน ส่วนมาก อันดับแรกถ้าเรายังไม่เช็คเนื้อยังไม่ยังไม่สแกนเปอร์เซ็นต์เนื้อหรือยังไม่อะไรนะหยอดน้ำกรดหรืออะไรเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาก็จะ จะชั่งน้ำหนักนี่แหละค่ะ โดยประมาณ นะคะ ป้านาก็เก็บก่อน จำไม่ได้แล้วว่ากล่องไหน วันนี้ยิ่งหลวมใหญ่เลย หรือจะเป็นอันนี้ นี่ไม่ใช่ นะคะทุกคนเนี่ยค่ะอย่างที่อย่างที่ป้านาถบอกแม้ค่ะป้านาถบอกว่าราคาเงินนะคะป้านาถรอให้ได้ ได้กิโลละหนึ่งร้อยเอกรัมละหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมคะยังไม่นานเลยอะค่ะยังยังไม่ ยังไม่ถึงสิ้นปีเลยนะคะราคาเงินก็ถึงแล้ว ค่ะทั้งราคาเงินทั้งราคาทองคำใครจะไปรู้ใช่ไหมคะว่าราคาเขาจะสูงขนาดนี้เร็วสูงได้เร็วขนาดนี้ใช่ไหมคะหลายคนก็จะไม่คิดหรอกว่าราคาเขาจะมาสูงอะไรได้เร็วขนาดนี้ สูงเร็วจริงๆ แต่ก็ไม่แน่นะ สักวันหนึ่งเขาอาจจะลง วันนี้ราคาขนาดนี้จริงนะคะ ก็ไม่แน่เนาะลงแต่ถึงจะลงยังไงไปนะว่าก็คงจะลงไม่เยอะหรอก หัวนี้หลวมกว่าเยอะไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นอันนี้ค่ะ ราคาจะให้ลงยังไงก็ก็ก็คงจะ ลงไปตัดไม่ต่ำไปกว่านี้มากนักป้านาถว่า โอเคเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ